สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและหาคำตอบชั่วโมงที่สองนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็เหมือนเดิมค่ะ คือนักเรียนสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหา หาคำตอบ โจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ว่าในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานั้นนักเรียนต้องรู้อะไรก่อนอ่าถ้านักเรียนจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันค่ะ มาดูกันในข้อที่หนึ่งนะคะ นิดมียางรัดนะคะสามสิบเจ็ดเส้น หน่อยมียางรัดสี่สิบสามเส้น นิดมียางรัดน้อยกว่าหน่อยกี่เส้นนะคะ คำถามแรกคือโจทย์ถามอะไรนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องรู้คือโจทย์ถามอะไร ในข้อนี้โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามก็คือนิดมียางรัดน่ะน้อยกว่าหน่อยกี่เส้นนั่นเองนะคะ ต่อไปสิ่งที่สองนะคะที่นักเรียนต้องรู้คือโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือนิดมียางรัดสามสิบเจ็ดเส้นส่วนหน่อยนะคะมียางรัดอยู่สี่สิบสามเส้นค่ะ อ่า ถัดมานะคะสิ่งที่เราต้องรู้คือเราจะหาจำนวนยางรัดที่นิดมีน้อยกว่าหน่อยได้อย่างไรนะคะ วิธีการหาก็คือ เราจะนำเอาจำนวนยางรัดของหน่อยนะคะลบด้วยจำนวนยางรัดของนิดค่ะ ต่อมานะคะเราจะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนะคะ วิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรคะ เอาจำนวนยางรัดของหน่อยลบด้วยจำนวนยางรัดของนิดใช่ไหมคะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะได้ดังนี้ค่ะ สี่สิบสามลบสามสิบเจ็ด ได้เท่ากับเท่าใดนะคะ ตัวอย่างถัดมาค่ะพี่มีรายได้ปีละ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท น้องมีรายได้น้อยกว่าพี่ปีละ หกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ น้องมีรายได้ปีละกี่บาท อ่า เรามาดูนะคะ ข้อที่หนึ่งโจทย์ถามอะไรคะในข้อนี้ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือน้องมีรายได้ปีละกี่บาทใช่ไหมคะ อ่า มาที่ข้อที่สองโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างคะ โจทย์บอกอะไรเอ่ย สิ่งที่โจทย์บอกก็คือพี่นะคะมีรายได้ปีละ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ส่วนน้องมีรายได้น้อยกว่าพี่นะคะ ปีละ หกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสร้าง แผนผังแนวคิดนะคะ เกี่ยวกับรายได้ของพี่และก็น้องนะคะ เริ่มกันที่รายได้ของพี่นะคะ พี่มีรายได้ปีละ คุณครูก็จะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่รายได้ของพี่ลงไปต่อหนึ่งปีนะคะ ก็คือ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท จากนั้นก็เป็นรายได้ของน้องนะคะ ซึ่งรายได้ของน้องมันน้อยกว่าของพี่ใช่ไหมคะ แสดงว่าช่องสี่เหลี่ยมจะต้องสั้นกว่าของพี่นะคะอ่ะคุณครูก็สร้างขึ้นมา จากนั้นก็อ่ะเส้นปะนะคะ แสดงส่วนที่มันเป็นส่วนต่างกันของพี่ที่มีมากกว่าน้องนะคะ ซึ่งน้องมีรายได้น้อยกว่าพี่อยู่เท่าไหร่คะ หกหมื่นแปดพัน บาทใช่ไหมคะ ทีนี้ เราจะคิดหาคำตอบได้อย่างไร วิธีการคิดหาคำตอบก็คือเราจะนำเอารายได้ของพี่นะคะ ลบด้วยรายได้ของน้องที่น้อยกว่าพี่ จากนั้นนะคะเราก็จะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ได้อย่างไรนะคะ วิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือเอารายได้ของพี่นะคะ แปดหมื่น เอ้ย แปดแสนนะคะ ขออภัย แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน นะคะ ลบด้วย หกหมื่นแปดพัน ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่เราเขียนได้นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์มาแล้วนะคะ เราก็ มาแสดงวิธีทำนะคะ แสดงวิธีการลบได้เลยนะคะ นักเรียนสังเกตไหมว่าหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะ มันเป็นเลขศูนย์ เมื่อลบกันแล้วค่าของมันก็ได้เท่ากับศูนย์นะคะ เราก็จะใส่เลขศูนย์ลงไปเลย ทีนี้ มาต่อที่หลักพันนะคะ หลักพัน ห้าลบแปด ลบได้ไหมคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ลบไม่ได้ ดังนั้นต้องไปกระจายจากหลักที่อยู่ด้านซ้ายมือก็คือหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นจากสี่นะคะ ให้มาแล้วเหลือสามนะคะ ส่วนหลักพันมีอยู่ห้าได้มาอีกสิบเป็นสิบห้านะคะ อ่ะทีนี้ลบได้แล้ว สิบห้าลบแปดเหลือเจ็ดนะคะ เราก็เติมเลขเจ็ดลงไปในหลักพัน ทีนี้หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นมีอยู่สามนะคะ สามลบหกลบได้ไหม ลบไม่ได้ เราก็ต้องไปกระจายจากหลักแสนนะคะ จากแปดให้ไปแล้วเหลือเจ็ดนะคะ ส่วนหลักหมื่นมีอยู่สามได้มาสิบนะคะ มีค่าเท่ากับสิบสามนะคะ จากนั้นอ่ะทีนี้ทำการลบกันได้เลย สิบสามลบหกเหลือเจ็ดนะคะ ส่วนหลักแสนเลขเจ็ดไม่มีตัวลบเราก็ดึงลงมา จากนั้นเราก็ใส่เครื่องหมายจุลภาคได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้ ข้อที่ห้านะคะเขาถามว่าน้องมีรายได้ปีละกี่บาท เมื่อกี้เราลบกันได้ เท่าไหร่คะ อ่าสิ่งที่เราลบกันได้เมื่อกี้นะคะ ก็คือ เจ็ดแส นเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ต่อมาข้อที่หก นะคะ เราจะตรวจสอบว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เป็นคำตอบที่ถูกต้องได้อย่างไรนะคะ วิธีการคุณครูนะทำอย่างนี้นะคะ วิธีการก็คือนำเอา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บวกกับ หกหมื่นแปดพัน แล้วมันได้เท่ากับ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน นะคะ ดังนั้น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ถ้านักเรียนไม่เชื่อนะคะ นักเรียนเอาอะไรขึ้นมาตรวจสอบได้คะ เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมากดตามที่คุณครูเขียนไว้ให้เลยนะคะ เริ่มจากการกด เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะคะ บวก หกหมื่นแปดพัน จากนั้นนักเรียนก็กดเครื่องหมายเท่ากับหรือผลลัพธ์นะคะ ถ้าได้ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แสดงว่าคำตอบของคุณครูเป็นยังไงคะ มันถูกต้องนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะลองให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วก็หาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ โจทย์ในข้อนี้นะคะก็คือลุงแดงขายสินค้าเกษตรได้ ห้าแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะคะ ลุงแดงขายสินค้าเกษตรได้น้อยกว่าลุงขาวอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ลุงขาวขายสินค้าเกษตรได้กี่บาทนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราต้องรู้อะไรบ้างในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาของเรานะคะ หนึ่งเลย นักเรียนต้องรู้ว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ สอง โจทย์บอกอะไรเราบ้างนะคะ สาม เราสามารถคิดหาคำตอบได้อย่างไร สี่ นะคะ เมื่อเราได้วิธีคิดหาคำตอบแล้วเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนะคะ ห้า ลุงขาวขายสินค้าเกษตรได้กี่บาท อันนี้ก็คือคำตอบที่เราหาได้แล้วนะคะ ข้อที่หกคือเราจะตรวจสอบว่าจุดๆๆหรือคำตอบที่เราได้มานั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องได้อย่างไรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์โจทย์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียน อ่า ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์ถามอะไร สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ลุงขาวขายสินค้าเกษตรได้เงินกี่บาทใช่ไหมคะ อ่า มาต่อนะคะ โจทย์บอกอะไรเราบ้าง สิ่งที่โจทย์บอกก็คือหนึ่งเลย ลุงแดงนะคะ ขายสินค้าเกษตรได้ ห้าแสนหกหมื่นสามพัน บาท ลุงแดงขายสินค้าเกษตรได้น้อยกว่าลุงขาวอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนั่นเองนะคะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างแผนผังแสดงแนวคิดนะคะ โดยเริ่มจากการที่เราจะสร้าง การขายสินค้าของลุงแดงนะคะ ลุงแดงขายสินค้าเกษตรได้เท่าไหร่คะ อ่า คุณครูสร้างกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็ใส่ จำนวนเงินลงไปนะคะ ก็คือ ห้าแสนหกหมื่นสามพัน บาท จากนั้นก็เป็น ลุงขาวนะคะ ของลุงขาวนี่เขาบอกว่ามากกว่าลุงแดงใช่ไหมคะ เนี่ย อ่า มันมากกว่าลุงแดง ดังนั้นกล่องสี่เหลี่ยมก็จะยาวกว่าของลุงแดงขึ้นมาหน่อยนะคะ จากนั้นก็ใส่เส้นประลงไปนะคะ แสดงส่วนต่างว่าลุงแดงน้อยกว่าลุงขาวอยู่เท่าไหร่นะคะ ซึ่ง น้อยกว่าลุงขาวอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่น สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ จากนั้น เราจะสามารถคิดหาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน วิธีการคิดหาคำตอบนะคะ เราจะนำเอาจำนวนเงินของลุงแดง บวกด้วยจำนวนเงินที่น้อยกว่าลุงขาวนะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ในสไลด์ ทีนี้เราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งประโยคสัญลักษณ์ของเราก็สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ อ่ะ ห้าแสนหกหมื่นสามพันนะคะ บวกด้วย สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ จากนั้นเราก็มาแสดงวิธีการหาคำตอบได้เลย ซึ่งประโยคสัญลักษณ์เราก็ขึ้นให้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตั้งโจทย์ได้เลยค่ะ เริ่มจากการเอา ห้าแสนหกหมื่นสามพัน บาทตั้งนะคะ บวกด้วย สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย นะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มบวกกันเลย โดยเราจะเริ่มบวกจากทางไหนคะ ทางขวามือหรือหลักหน่วยนั่นเองนะคะ หลักหน่วย ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์นะคะ อ่ะ หลักสิบ ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ หลักร้อย ศูนย์บวกแปดได้ แปด นะคะ หลักพัน สามบวกสี่ได้ เจ็ด หลักหมื่น หกบวกหนึ่งได้ เจ็ด หลักแสน ห้าบวกสองได้ เจ็ด จากนั้นเราก็ใส่เครื่องหมายจุลภาค แล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้เท่ากับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นั่นเอง เมื่อเราได้คำตอบแล้วต่อไปเราต้องทำอะไรคะ อ่ะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วนะคะ เราก็จะนำคำตอบนั้นมาเติมลงในข้อที่ห้านั่นเองนะคะ ซึ่งคำตอบที่เราบวกกันแล้วได้เมื่อกี้ก็คือ ลุงขาวนะคะ ขายสินค้าเกษตรได้เงิน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะคะ ส่วนข้อที่หกค่ะ ถัดมา เราจะตรวจสอบว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เป็นคำตอบที่ถูกต้องได้อย่างไรนะคะ วิธีการของคุณครูนะคะก็คือนำเอา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะคะ ลบด้วย สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย เมื่อคุณครูลบแล้วนะคะ คุณครูได้เท่ากับ ห้าแสนหกหมื่นสามพัน นะคะ ส่วนนักเรียนนะคะ ถ้ามีเครื่องคิดเลขหรือโทรศัพท์อะไรก็ได้นะคะ นักเรียนนำเครื่องคิดเลขขึ้นมากดตามที่คุณครูบอกได้เลยนะคะ โดยเริ่มจากกด เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ลบด้วย สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย แล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับหรือผลลัพธ์นะคะ ถ้าได้เท่ากับ ห้าแสนหกหมื่นสามพัน นะคะ แสดงว่าคำตอบของเราเป็นยังไงคะ มันถูกต้องใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ นักเรียน ทีนี้นะคะหลังจากที่เราได้เรียนไปในชั่วโมงแรกแล้วก็ชั่วโมงนี้นะคะเราสามารถสรุปเป็นบทเรียนได้ว่านะคะในการแก้โจทย์ปัญหาสามารถทำได้โดยหนึ่งเลยนักเรียนต้องอ่านและทำความเข้าใจกับปัญหาก่อนนะคะจากนั้นข้อที่สองนักเรียนก็วางแผนแก้ปัญหา ข้อที่สามนะคะนักเรียนก็ลงมือหาคำตอบได้จากนั้นเมื่อได้คำตอบแล้วข้อที่สี่คือตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบจากโจทย์ปัญหานั้นนะคะหวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจและก็ทำใบงานมาส่งคุณครูได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ